ตอนที่สองร้อยสี่สิบหกพรสวรรค์ของเซียวเหยียนไอ พักอยู่ในเมืองทะเลทรายรึโจถิงไม่ได้ลังเลและพยักหน้า ไม่มีปัญหาเขามายังสำนักคังเฉียงก็เพื่อพบกับจางหยูหากยังไม่ได้พบกับจางหยูเขาจะไม่กลับไปหลังจากที่นิ่งไปชั่วครู่โจถิงก็พูดขึ้นมา ขอโทษด้วย เจ้าสำนักจะเปิดการสอนครั้งต่อไปตอนไหนกัน อีกครึ่งเดือนโอเสินเฟิงพูดขึ้นแน่นอนว่าหากไม่มีเรื่องเกิดขึ้น เจ้าสำนักก็น่าจะกลับมาก่อนหน้านั้นและท่านอาจจะไม่ต้องรอถึงครึ่งเดือนก็ได้ โจถิงได้คำตอบที่ต้องการก็พอใจอย่างมาก ดีเลยงั้นเราจะรออยู่ภายในเมือง ครึ่งเดือนเขารอได้สำหรับคนที่ใช้ชีวิตมาหลายร้อยปีแล้วแค่ครึ่งเดือนไม่ได้นานอะไร ใช่สิหลังจากที่เจ้าสำนักกลับมาอย่าลืมบอกเจ้าสำนักว่านอกจากทักษะและเคล็ดวิชาเหล่านี้แล้วราชวงศ์ของพวกเรายังตัดสินใจว่าจะยกทั้งเขตตงโจวให้กับสำนักคังเฉียงด้วยโจถิงพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มต้องบอกว่านับจากนี้ไปเขตตงโจวคืออาณาเขตของสำนักคังเฉียงกองทัพของเขตตงโจวเจ้าเมืองภาษีต่างๆล้วนเป็นของสำนักคังเฉียง เมื่อได้ยินแบบนั้นคนอื่นๆต่างก็พากันสับสน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ยกทั้งเขตตงโจวให้ เทียบกับทักษะและเคล็ดวิชาภายในกล่องเหล็กแล้วคุณค่าของทั้งเขตตงโจวนี้มีค่ามากกว่าหลายเท่า ผู้อาวุโสโจซินเออร์กลัวเพราะคำพูดของโจถิงมันจำเป็นจริงๆหรือที่ต้องยกทั้งเขตตงโจวให้กับสำนักคังเฉียง โอเสินเฟิงหัวเราะออกมาท่านฉลาดจริงๆสำนักระดับสูงต้องมีอาณาเขตเป็นของตัวเองสำนักคังเฉียงในตอนนี้ดูยากจนเมื่อเทียบกับสำนัก ห้าถึงหก ดาวแล้วที่นี่มีแววว่าจะพัฒนาได้มากกว่าไม่นานที่นี่ต้องกลายเป็นสำนักหกดาวได้ตอนนั้นแม้ว่าราชวงศ์จะไม่ยกที่นี่ให้แต่สุดท้ายเขตตงโจวก็ต้องตกเป็นของสำนักคังเฉียงอยู่ดี เมื่อโจถิงออกตัวว่าจะยกเขตตงโจวให้กับสำนักคังเฉียงก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในอนาคตและสร้างบุญคุณให้กับสำนักคังเฉียงอาจจะบอกได้ว่ามันได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ของขวัญของท่านมีค่าเกินไปข้ากลัวว่าเจ้าสำนักอาจจะตัดสินใจไม่รับมันโอเสินเฟิงส่ายหน้าเรื่องนี้ข้าไม่อาจจะช่วยท่านได้ โจถิงไม่ได้ผิดหวังเขาพยักหน้าตอบรับไม่เป็นไรข้าเข้าใจ สิ่งแรกที่ต้องฝากคงเป็นเรื่องทักษะและเคล็ดวิชาพวกนี้รบกวนอาจารย์โอด้วยโจถิงป้องมือให้ท่าทีของเขาสุภาพอย่างมาก โอเสินเฟิงมองไปยังกล่องเหล็กและพยักหน้าได้ โจถิงหันกลับและบอกกับโจซินเออร์ซินเอ๋อไปกันเถอะ ช้าก่อนโจซินเอ๋อมองไปที่เซียวเหยียนที่อยู่ข้างๆและกระซิบออกมา พี่เซียวเหยียนให้เขาไปกับเราด้วยได้หรือไม่ เมื่อเห็นใบหน้าที่หล่อเหลาและดูซื่อสัตย์ของเซียวเหยียนโจถิงก็คิ้วขมวดขึ้นมาเล็กน้อย เด็กน้อยนี่เป็นใครกัน แค่มองก็รับรู้ถึงระดับการบ่มเพาะของเซียวเหยียนได้ง่ายๆว่าเขาอยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำเซียวเหยียนอายุแค่ยี่สิบปีแต่กลับขึ้นถึงขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำได้นี่คือสิ่งที่โจถิงไม่เคยเห็นมาก่อน ในสายตาคนทั่วไปแล้วชายหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีอยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำได้ถือว่าเป็นอัจฉริยะหากมองทั้งเขตตงโจวแล้วมันไม่ได้มีตัวตนเช่นนั้นอยู่ แต่ในสายตาของโจถิงแล้วพรสวรรค์ของเซียวเหยียนนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางเมื่อเทียบกับอัจฉริยะทั้งทวีปหรืออาจจะแย่กว่าเล็กน้อย ด้วยการถูกโจถิงจ้องเซียวเหยียนก็กังวลขึ้นมาจนไม่อาจจะหายใจสะดวกได้ตามเดิม นี่คือการพบพ่อแม่อีกฝ่ายหรือ ผู้อาวุโสนี่คือพี่เซียวเหยียนคนของตระกูลเซียวโจซินเออร์เองก็กังวลนิดๆผู้อาวุโสท่านไม่รู้หรือว่าพี่เซียวเหียนเขา หลังจากที่โจซินเอ๋อไม่ทันที่จะพูดจบโจถิงก็โบกมือและถามขึ้นมา ตระกูลเซียวบรรพบุรุษของเจ้าเป็นใครกัน เมื่อได้ยินคำถามนั้นเซียวเหยียนก็อึ้งและเกาหัวก่อนจะตอบท่านเซียวเหอ เมื่อได้ยินแบบนั้นโจถิงก็หรี่ตาลงและพูดขึ้นผู้อาวุโสที่เจ้าพูดถึงคือเซียวเหอหรือเซียวเหอที่บ่มเพาะได้ถึงขอบเขตตันส่วนขั้นสูงน่าหรือ ถูกต้อง นี่ข้าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีแบ่งตามรุ่นแล้วเขาน่าจะเป็นปู่ของปู่ของปู่ของปู่เซียวเหยียนดูสับสนข้าคือเหลนของเขา เซียวเหอจากไปหลายร้อยปีแล้วเซียวเหยียนไม่เข้าใจว่าทำไมโจถิงถึงพูดถึงเซียวเหอ โจถิงถอนหายใจออกมาเขาแสดงสีหน้าเหมือนนึกบางอย่างออกแค่พริบตาเดียวก็ผ่านมาหลายร้อยปีแล้วคิดไม่ถึงจริงๆว่าจะได้เจอกับลูกหลานของเขาในวันนี้ เมื่อได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกผู้อาวุโสท่านรู้จักบรรพบุรุษของข้าหรือ รู้จักสิโจถิงยิ้มออกมาและส่ายหน้าข้ากับเขาเคยเจอกันแต่เป็นการเจอกันที่เกี่ยวเนื่องกับความเป็นความตายเขาเองก็มีส่วนในการก่อตั้งอาณาจักรโจวะ